ทุกฟังก์ชันฟีเจอร์ของ S Pen Note 20 Ultra โอ้โอ้อะอะ สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ไปลองเล่น Galaxy Note 20 กับ Note 20 Ultra มาแล้วนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะรีวิวให้เสร็จๆไปเลย แต่ทำไปทำมาเนี่ย น่าจะตอนเดียวจบไม่ได้ ไม่งั้นน่าจะเป็นชั่วโมงแน่นอน ก็เลยอาจต้องขอมีการซอยแยกเป็นแต่ละเรื่องแต่ละฟีเจอร์กันก่อนแล้วกัน ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความสามารถแล้วก็ฟีเจอร์นะครับของ AI S Pen หรือว่า Advanced Intelligent S Pen ตัวนี้นี่เองครับ หลังจากที่ทดลองใช้งานนะครับเทียบกันมาทั้ง 2 ตัวเลย ระหว่างตัวของ Note 20 Ultra กับตัว Note 20 นะครับนี่ความแตกต่างของมันก็คือเรื่องของดีไซน์ขนาดแล้วก็กล้องหลังครับแต่ว่าฝั่งตัว S Pen นั้นกับฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย เพราะทุกฟีเจอร์ที่ Note 20 Ultra ทำได้ Note 20 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จะมีส่วนที่แตกต่างก็จะเป็นเรื่องของ Response Time นะครับของตัว S Pen ในการวาดเขียนบนหน้าจอเนี่ยที่ฝั่งของ Note 20 Ultra เนี่ยมีอัตราการตอบสนองที่ดีกว่านะครับคือ 9 millisec เท่านั้นเอง ส่วน Note 20 นั้นอยู่ที่ 26 millisec นะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันก็เร็วกว่าตอน Note 10 Plus แล้วนะ เพราะรุ่นก่อนครับของ Samsung Galaxy Note เนี่ยอัตราการตอบสนองของ S Pen กับหน้าจอนั้นอยู่ที่ 45 millisec เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งของปากกา S Pen นะครับฟังก์ชันในการวาดขีดเขียนเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยใช้มาก่อน ก็อาจจะยังไม่มั่นใจเรื่องของการตอบสนอง แล้วความรู้สึกเวลาที่เราเขียนบนหน้าจอครับซึ่งตรงนี้อยากให้ไปลองเขียนกันก่อนครับผมเพราะว่าถ้าเกิดได้ไปลองเขียนดูก็จะรู้ว่าตัวหัวปากกา S Pen เนี่ยวัสดุที่ทำมานะครับกับการเขียนบนหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้มีความหนืดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกในการเขียนเนี่ยใกล้เคียงกับกระดาษมากขึ้น การจดโน้ตครับการเขียนลงไปบนหน้าจอเนี่ยนอกจากจะเรื่องของความหนืดที่รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับทางซัมซุงเองก็ได้มีการเก็บ detail นะครับใส่ sound เข้าไปด้วย เวลาเขียนหรือวาดบนหน้าจอครับก็จะมีเสียงเหมือนกับดินสอบนกระดาษนั่นเอง นะครับก็จะมีการเก็บ detail เก็บรายละเอียดให้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับปากกา S Pen ที่ตอบสนองต่อลายเส้นต่อการเขียนเนี่ยเร็วขึ้นก็อาจจะยังไม่พอนะครับทางซัมซุงก็เลยมีการครับไปวิเคราะห์นะครับลายเส้น การลากมือ การวางปากกา หรือว่าทิศทางที่ปากกานี่ขยับหรือเคลื่อนไหวไปต่อเนี่ยจะไปทิศทางไหนนะครับแล้วข้อมูลส่วนนั้นมาประมวลผลเพิ่มเติมนะครับทำให้ปากกา S Pen ของ Note 10 Ultra เนี่ยสามารถจะลากขีดเขียนตอบสนองได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ฟีเจอร์ Audio Bookmark ทำใช้ในการจดบันทึกการประชุม หรือว่าจดเลคเชอร์ระหว่างการเรียนนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดถามผมเองเนี่ยผมเองคงไม่ใช้ตอนเรียนหนังสือแล้วแน่นอน แต่ว่าการประชุมครับมี meeting team เนี่ยใช้งานได้นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถบันทึกเสียงนะครับไปพร้อมกับการเขียนหรือว่าการจดไปด้วยได้ และมัน sync กันครับ ถึงเวลาอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน หรือว่าตรงนี้ที่เราเขียนไว้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรพอแตะพอจิ้มไปตรงไหนที่จดเอาไว้นะครับก็สามารถจะข้ามหรือว่าย้อนไปฟังส่วนของการประชุมหรือเลคเชอร์นั้นได้ เรียกว่าไม่พลาดประเด็นสำคัญแน่นอน ส่วนใครนะครับที่ชอบรีบจดรีบเขียนบางครั้งมันด่วนมากๆ หยิบมาปุ๊บขอเขียนก่อนเลย พอโน้ตไปแล้วเอ๊ะมันไม่ตรงอะมันเอียงมันเบี้ยวไม่สวยนะครับ อันนี้มีฟีเจอร์ Auto Straighten นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ Auto Straighten นะครับก็ช่วยพลิกหรือว่าขยับการจดการเขียนของเราเนี่ยที่มันเคยเอียงกระเทเล่เอียงซ้ายเบี้ยวขวาเนี่ยให้ปรับมาเป็นแนวตรงได้ ถึงเวลาก็สามารถจะเลือกลากไปวางนะครับ ให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นได้นั่นเองครับ แต่นี้มันแก้แค่เรื่องของการเอียงของเวลาจดนะครับ ไม่ได้แก้ปัญหาลายมือเบี้ยวไม่สวยหรือว่าลายมือเอียงอย่างผมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ยำทุกสิ่งอย่างมารวมกันได้หมดเลย คุณสามารถจะพิมพ์ จะเขียนจะโน้ต หรือว่าจะทำไฮไลท์ก็ได้นะครับ บน Samsung Note เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้ เป็นการผสมผสานระหว่าง text and handwriting นะครับ เรียกว่าสามารถจะเขียนไปด้วยนะครับ หรือว่าพิมพ์ไปพร้อมกันสลับไปมาได้ทันที ถ้าเกิดว่าต้องการจะไฮไลท์ตรงไหนเพิ่มเติม ก็เปลี่ยนให้เป็นปากกาไฮไลท์นะครับ ลากปืดปืดปืดไปได้เลยเช่นกัน ส่วนใครนะครับต้องทำงานกับพวกงานเอกสารต่างๆครับเป็น Microsoft Word เป็น PowerPoint เป็น PDF อันเนี้ยง่ายๆเลยสำหรับ Samsung Galaxy Note นะครับ ตัวของ Samsung Note เนี่ยสามารถที่จะ Export ครับไฟล์ต่างๆ ที่เราจดหรือเขียนเอาไว้ใน Samsung Note เนี่ยออกมาเป็นไฟล์ PowerPoint ได้นะครับ เรียกว่าเขียนทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย จะเอาไป present ต่อก็ Export ออกมาหรือ Save as PowerPoint ได้เลย หลังจากนั้นจะโยนใส่เครื่องส่งอีเมล หรือว่าจะเอาเจ้า Note 20 Ultra ตัวนี้นะครับไปเชื่อมต่อกับหน้าจอเพื่อทำการ present ผ่าน Samsung DeX ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ฝั่ง Samsung Note นะครับเซฟออกได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถจะ Import หรือว่าเอาเอกสารพวกนั้นนะเข้ามาเปิดใน Samsung Note ได้ ถ้าเกิดอยากจะเปิดหรือว่าแก้ไขพวกเอกสารต่างๆ ที่เป็น Word กับ PowerPoint ครับ ก็เปิด Microsoft Office ได้ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งใครที่กังวลนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเปิด Microsoft Office หรือ PowerPoint เนี่ยผ่านแอปของ Microsoft เองเนี่ย S Pen จะสามารถเขียนวาดได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าสามารถจะเขียนวาดเซ็นลายเซ็นได้เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟล์ PDF นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย Samsung Note ใช้งานได้ทั้งหมดครับ ทั้งการ Import เข้ามานะครับ เอกสารที่มีอยู่เป็น 10 10 หน้า Import มาได้เลย เปิด Samsung Note ปุ๊บ เลื่อนสไลด์ดูไถไถจะแก้ไขจะเซ็นตรงไหน จะ remark อะไรก็เขียนได้บน Samsung Note เลย เสร็จแล้วนะครับยังสามารถจะเซฟทั้งไฟล์ออกไปส่งกลับไปก็ได้ หรือว่าจะเลือกเฉพาะบางหน้าที่มีการแก้ไขส่งกลับไปก็ได้เช่นกันนะครับ เรียกว่าไฟล์ PDF นะครับสามารถจะแก้ไขสร้างใหม่ได้หมดบน Samsung Galaxy Note 20 ครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนถามหากันนะครับก็คือเรื่องของการจัดเรียงตัวโน้ตที่เราเขียนเอาไว้นี่แหละ เพราะว่ารุ่นก่อนๆนะครับหลายคนจดโน้ตมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบโอ้หลายเรื่องมากมาย ทั้งเรื่องส่วนตัวนะครับ หรือว่าเรื่องที่ทำงานสูตรอาหาร หรือว่าการประชุมสุดท้ายแล้วมันปนหมดเลย เวลาเลื่อนไถดูจะหาทีก็ลำบากนะครับ เพราะว่าเวลาจดเขียนด้วยลายมือหน้าแรกที่มันโชว์ขึ้นมาเป็น thumbnail อ่ะมันก็จะคล้ายกันไปหมดถูกไหมครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราสามารถจะสร้างโฟลเดอร์ครับแยกประเภทของโน้ตแต่ละแบบที่เราจดเอาไว้ได้แล้ว จะเป็นโน้ตทั่วไปนะครับ เรื่องของงานเลคเชอร์ meeting การประชุม ก็สามารถจับแยกโฟลเดอร์ได้อย่างง่ายดายที่สำคัญก็คือสามารถที่จะเลือกล็อกโฟลเดอร์ได้นะครับ เช่น เป็นเอกสารสำคัญ ก็ล็อกไปเลย ถ้าเกิดไม่มีรหัสผ่านก็เข้าไม่ได้ หรือล็อกป้องกันการลบข้อความหรือว่าโน้ตทิ้งก็ได้เช่นกันครับ ส่วนใครที่ชอบวาดรูปนะครับ หรือบางครั้งต้องเขียนแผนภูมิทำไดอะแกรมต่างๆขึ้นมาเนี่ย อาจจะนึกถึงฟีเจอร์เก่าแก่ของ Samsung Galaxy Note นะครับ คือตัว Auto Shape Correction ที่เราสามารถจะวาดสี่เหลี่ยมแบบลายมือง่อยๆของเราเนี่ย แล้วมันเด้งดึงกลายเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆไปเลย หรือว่าสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ รอบนี้กลับมาแล้วนะครับ กับฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Auto Fix Shape ซึ่งเมื่อเปิดแล้วนะครับ เราสามารถจะวาดภาพนะครับ สร้างไดอะแกรมแผนภูมิขึ้นมา คุณจะวาดวงกลมเบี้ยวๆ มันก็เด้งเป็นวงกลมตรงๆให้ หรือว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็มาหมดเลยครับ แล้วก็ยังมีวิธีนึงนะครับที่ช่วยในการจำแนกประเภทของโน้ตต่างๆที่เราจดได้ ก็คือการเลือกใช้นะครับ Customize Template แล้วก็ Background นะครับมาปรับแต่งตัวโน้ตให้มันดูสวยงามมากขึ้น อย่างเช่นถ้าเป็นธีมนี้สีนี้เราก็อาจจะนึกออกว่าเราตั้งค่าไว้กับโน้ตประเภทไหนนะครับ เช่นพวก To Do List สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันนะครับหรือว่าโน้ตที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนนะครับก็แยกด้วยตัว Customize Template แล้วก็ Background ได้นะครับฟีเจอร์ Action Icon นะครับจะมาช่วยเปลี่ยนโน้ตที่เราจดเอาไว้เนี่ยให้สามารถจะทำงานต่อได้ทันที งงเลยดิคืออะไร อย่างเช่นถ้าเกิดเราจดอีเมลไว้นะ @gmail.com เสร็จปุ๊บ ถ้าเราเปิด Action Icon นะครับ สามารถแตะไปที่สิ่งที่เราจดเอาไว้เป็นอีเมลเนี่ย แตะปุ๊บ แล้วก็โยนไปต่อสำหรับการส่งอีเมลนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าเราจดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะครับ 081 089 อะไรพวกนี้ แตะปึ๊กทีเดียว ก็จะเด้งไปที่แอปโทรศัพท์นะครับ สามารถโทรออกได้เลย อันนี้ยังรวมถึงพวกสูตรคณิตศาสตร์นะครับ การคำนวณตัวเลขบวกและคูณหารด้วย เขียนเขียนเขียนแล้วกดปึ๊ก มันก็คำนวณออกมาให้เลยครับ ฟังก์ชันเสริมของตัว Smart Select นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เจ้า Smart Select เราเอาไว้ลากเลื่อนเพื่อทำการ Copy Paste หรือว่า Cut ตัดแปะที่เป็น Object เป็นภาพมามากกว่าถูกไหม แต่รอบนี้นะครับมีการใส่ความสามารถเพิ่มเติมก็คือ extract text นะครับ สามารถจะดึงเอาข้อความเหล่านั้นเนี่ยออกมาเป็นตัวหนังสือได้ อย่างเช่นนะครับ บางครั้งเราจะทำการโอนเงินนะ สั่งของหน่อยแม่ค้าอยากได้นั่นนี่
Okay.
แม่ค้าส่งเป็นภาพ JPEG มา เลขที่บัญชีเบอร์นี้ โอ้โห ใครจะมานั่งจำยาวขนาดนี้ ใช้ตัว Smart Select Extract Text นะครับในการลากปื้ดเก็บมา แล้วตัวเลขเนี้ยมาแปะได้เลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัว Smart Select ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรียกว่า Pin to Screen นะครับ ถ้าเกิดบางทีเรา crop ภาพอะไรเอาไว้แล้วนะครับ อยากจะเอาไปแชร์ต่อครับ อาจจะต้องผ่านหลายโซเชียลหลายกลุ่ม เราก็สามารถจะเลือก Pin to Screen นะครับ จิ้มค้างไว้บนหน้าจอได้เลย เหมือนปักหมุดทิ้งเอาไว้ เสร็จแล้วเปิดโซเชียลอะไรขึ้นมา ก็แค่ทำการลากแปะลงไปนะครับอ่ะเข้ากลุ่มนี้แล้ว Messenger ต้องเข้ากลุ่มไลน์ที่บ้านด้วยอ่ะเปิดไลน์ขึ้นมาลากลงมาปั๊บแล้วก็ส่งไปได้เลย คราวนี้จะแชร์รูปเดียวผ่านหลาย ๆ โซเชียลก็ไม่ใช่ปัญหาครับด้วย Pin to Screen ส่วนฟีเจอร์การแปลภาษาหรือ Translate ก็ยังอยู่นะครับ เราสามารถจะเลือกแปลนะครับ เป็นคำๆไปก็ได้ หรือว่าจะเลือกแปลทั้งประโยค ทั้งบทความเลยก็ได้เช่นกัน ก็จะทำการไฮไลท์ลากปึ๊บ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 เสร็จแล้วก็เลือกฟีเจอร์ Translate นะครับ เป็นภาษาไหนก็ตามที่เราเลือกเลย ก็กดปุ๊บ แปลอังกฤษเป็นไทย แปลเกาหลีเป็นอังกฤษ แปลเกาหลีเป็นไทยก็ได้หมดเลยครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ work มากๆคือเรื่องของการจดโน้ตไปบนปฏิทินนั่นเองนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วที่บ้านเราหรือว่าที่เราทำงานเนี่ยซึ่งบางทีเราก็เอาปากกาไปเขียนครับไปจดโน้ตครับว่าวันไหนต้องไปไหนวันนี้ประชุมนะวันนี้วันเกิดเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถใช้ S Pen ตัวนี้ครับเปิดตัว Samsung Calendar ขึ้นมานะครับทำการจดโน้ตไปบนปฏิทินได้เลยครับส่วนวิธีลัดนะครับในการเรียก Samsung Note ขึ้นมาเพื่อในการจดแบบเร่งด่วนอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับด้วยการกดปุ่ม S Pen ค้างไว้แล้วเคาะที่หน้าจอ2ครั้งตึ๊กๆแบบนี้ครับถ้าเกิดเราเปิดหน้าจอไว้อยู่นะครับก็จะเป็นการเรียก Samsung Note ขึ้นมา ให้เราสามารถจะจดเขียนโน้ตได้ทันทีทันใดนะครับแต่ถ้าเกิดตอนนั้นหน้าจอปิดเอาไว้อยู่นะครับก็จะเป็นการเรียก Screen Off Memo ขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนชอบกันครับฟีเจอร์ Glance หรือว่าชำเลืองนะครับอันนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะเอามาเอาไว้ทำอะไรกันนะสลับไปสลับมาสองหน้าจอเร็วแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นกรณีเราขายของออนไลน์นะครับอาจจะมีออเดอร์ผ่านมาทางทั้ง Line แล้วก็ Messenger นะครับเราก็สามารถใช้ตัว Glance เนี่ยในการสลับแอปไปมาครับระหว่างตัวชีตที่เราจดนะครับรายการสั่งของของลูกค้าเอาไว้นะครับมีออเดอร์อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วก็สลับไปมาครับดูใน Line ดูใน Messenger ได้ด้วย หรือกรณีที่เราติดตามพวกรายการต่างๆ พวกผลบอลตลาดหุ้นพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับมันจะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับถ้ามีการอัปเดตก็อัปเดตทันทีเหมือนกัน ก็ใช้ Glance สลับไปสลับมาดูได้ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่อาจจะเหมาะกับผู้ใช้งานที่มีปัญหาทางสายตาอยู่บ้าง หรือไม่ก็บางทีเราเจอคอนเทนต์บางเว็บบางข้อมูลที่โอ้โหจะตัวเล็กไปไหนจะซูมขยายก็ไม่ยอมให้ซูมนะครับใช้ตัวนี้เลยครับ Magnify หรือว่าแว่นขยายนั่นเอง เมื่อเปิดใช้งานแล้วครับหัวปากกา S Pen จะกลายเป็นแว่นขยายทันที เราสามารถจะเลื่อนตรงไหนของหน้าจอก็ได้ เสร็จแล้วนะครับเนื้อหาส่วนนั้นจะถูกขยายขึ้นมาครับโดยสามารถตั้งค่าได้สูงสุดที่ 300%เลยครับ และหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์และผมชอบมากก็คือ Handwriting to Text ครับ การแปลงลายมือไก่เคียงผม ให้กลายเป็นตัวพิมพ์ ให้กลายเป็นตัวอักษรที่สามารถจะมาพิมพ์มาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังได้ คือตอนเราจดเองเนี่ย ด้วยความที่เราไม่ได้เขียนหนังสือบ่อยไม่ได้หัดคัดลายมือตั้งแต่เด็กนะครับ ตอนเด็กก็ไม่สนใจเขียนเขียนเขียนไป บางทีส่งข้อสอบไปจะอ่านไม่รู้เรื่องก็มีเหมือนกัน อันนี้นะครับดีมากๆ ผมจดเขียนไปลายมือไก่เขียแค่ไหน มันก็ยังสามารถที่จะแปลงเป็นคำนะครับ กลายเป็นคำได้เฉยเลย งงมาก แต่ Galaxy Note 20 ทำได้ครับ ฟังก์ชัน Action นะครับที่เราสามารถใช้ S Pen เนี่ยในการปัดซ้ายปัดขวาหมุนหมุนวงกลมครับควบคุมตัวเครื่องเนี่ยในรุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามา สามารถรับท่าทางได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำท่าซิกแซกแบบนี้นะครับการทำเป็นเครื่องหมายนะครับมากกว่าน้อยกว่าเป็นลูกศรข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ ก็สามารถจะสั่งงานตัวเครื่อง Galaxy Note 20 ได้ โดยสามารถที่จะตั้งค่าครับให้เลือกเปิดแอปพลิเคชัน หรือเลือกใช้ command ต่างๆ บนตัวเครื่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกปุ่ม Home ปุ่ม Back การจับภาพหน้าจอนะครับหรือเปิดแอปต่างๆ ก็สามารถใช้ท่าทางเหล่านี้นะครับในการใช้งานได้ และฟีเจอร์ของ Action เหล่านี้นะครับก็ยังสามารถทำงานได้ในขณะที่เราเชื่อมต่อกับ Samsung DeX ครับยิงเป็น wireless ขึ้นหน้าจอไปนะครับต้องการจะเลือกสลับแอปต่างๆแบบรวดเร็วเนี่ยก็ใช้ตัว Action นี่แหละเปิด Facebook ปุ๊บปุ๊บนะตั้งค่าไว้เรียบร้อยก็เปิด Facebook บนหน้าจอได้นะครับหรือว่าจะทำการแคปหน้าจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าคุมการทำงานของ Samsung Wireless DeX ด้วย S Pen Action ได้นั่นเองครับและอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับทุกฟังก์ชันฟีเจอร์ของ S Pen ที่เรารีวิวชมนะครับบน Note 20 Ultra เนี่ย Note 20 ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเป๊ะๆมีเหมือนกันทุกฟีเจอร์เลยนะครับนี่ไงเห็นไหมพูดถึงแค่ S Pen อย่างเดียวนะก็ปาไปเท่าไหร่แล้วอะเราก็เลยต้องมีการแยกนะครับรีวิวของ Note เนี่ยออกเป็นช่วงออกไปส่วนๆไปแล้วกันเนาะเอา S Pen ก่อนต่อไปเป็นเรื่องของการใช้งานพวกกล้องพวก Samsung DeX อีกโอ้โหไม่รู้จะกี่ตอนจบเนี่ย <laughs> ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับกับช่อง droidsans Channel เพราะนอกจากรีวิวสมาร์ทโฟน gadget ต่างๆแล้วเรายังมีทั้งทิปดีๆมาบอกกล่าวให้ฟังนะครับแล้วก็หิวข่าวด้วยเจอทุกวันเสาร์สำหรับนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ